เราอยู่กับในรายการเกมเมอร์คุงทีวีนะครับ อาจจะเล่นมาแล้วสักพัก เราจะทำการขึ้นไปข้างบนกัน เราได้ทองมาด้วยนะเมื่อกี้
เดินเอามา
อุดแบบ เจอถ้ำตลอดเลย
ออกมาเร็ว ออกมาเร็วลูกออกมาเร็ว
โคจะไม่ขุดนะ
เดี๋ยว ออกมาเร็ว ออกมาเร็ว มาเร็ว
โอเคขึ้นได้แล้ว ยังไม่ได้ ยังขึ้นไม่ได้ โอ้จะขึ้นแล้วนี่อยากกลับบ้าน อยากกลับบ้านนะ ในที่สุด ขึ้นได้แล้ว
นอนนี่นอนลูกจะได้แล้ว
ในที่สุด ขึ้นยังไม่ได้หรอ ผมว่าทำนี้ผมจะไม่ตะลุยแล้วผมขี้เกียจมากเลย โอ เค มันจำเป็นที่จะต้องขุด
แพ้ลงมาแล้ว
มันจำเป็นที่จะต้องขุด เจอของดีเข้าแล้วครับ เป็นอะไรกันนักหนาเนี่ยเวลาสิ่งอะไรที่ไม่อยากเจอมันโผล่มาตลอดเลยตอนนี้ไม่อยากค่อยอยากเจอเหล็ก ไม่ค่อยอยากเจอเหล็กแล้วมันจะเหล็กมันจะโผล่มา แต่ว่า ทางบ้านเราอยู่ทางนี้ เราจะขึ้นไปทำบนทำไม ปิดข้างบนไว้ก่อนปิดกั้นไว้ ช่างเถอะผมว่า จะไม่ไปอีกแล้วตรงนั้น แบบน่ากลัวมากเลย โอ้ยช่างเถอะไปขึ้นไปกัน monster ไปข้างบนกัน ทอง มันมีทองอยู่แล้วอันหนึ่งนะ ถ้าจำไม่ผิดอ่ะ อ๋อไม่ใช่ด้วยไม่ใช่ เรามีทองเยอะๆแล้วนะเนี่ย แต่ผมยังไม่เจอเหล็กเลย เอาเป็นว่า part นี้จบก่อนนะครับ